มาต่อกันที่วาทินเชิญชมนักวิ่งเยาวชนไทยวิ่งแซงคว้าแชมป์อาเซียนในระยะ 800 เมตร รุ่นอายุ 18 ปีนะครับเฉือนชนะเจ้าถิ่นอย่างหวุดหวิดครับการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ 17 รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี และไม่เกิน 20 ปีที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับวันสุดท้ายวิ่ง 800 เมตรชาย รุ่นอายุ 18 ปี รอบชิงชนะเลิศ มีแข่งขัน 5 คนมีนักวิ่งไทยด้วยคือวาทินเชิญชมในเสื้อดำ ทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกมส์ในเดือนหน้าอยู่ลู่ 4ครับออกนำตั้งแต่ช่วงแรกและรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้จนในช่วงประมาณ 200 เมตรสุดท้าย โดยนักวิ่งสิงคโปร์ก็คือฟอเร่โอลิเวอร์แซงขึ้นนำและช่วงทางตรงก่อนถึงเส้นชัยวาทิน จากจังหวัดอุดรธานีเร่งความเร็วเฮือกสุดท้ายแซงเข้าเส้นชัยคนแรกแบบหวุดหวิดเวลา 1 นาที 57.95 วินาทีคว้าเหรียญทองปิดท้ายให้กับทีมกรีฑาไทยนะครับ โดยสรุปผลงานของกรีฑาไทยจบ 4 วันในรายการนี้ทำได้อันดับที่ 6 ครับ 5 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดงอันดับ 1 เป็นของเจ้าภาพอินโดนีเซีย 14 เหรียญทองและอันดับ 2 เป็นของเวียดนาม 13 เหรียญทองอันดับ 3 ฟิลิปปินส์ 11 เหรียญทองครับ